สวัสดีครับ ก็ในคลิปนี้เนี่ย <laughs> ผมจะมาพูดอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นเทคนิคเกี่ยวกับการดักพวก error code นะครับ ผมให้ดูก่อนผมทำรอไว้ละจะได้ไม่เสียเวลา ก็อันนี้เนี่ยนะจะเป็นหน้าหน้าหนึ่งชื่อว่าหน้า report ซึ่งเจ้าตัวหน้า report เนี่ยนะครับ เราสามารถดักว่าถ้าเกิดมันมีการ error ตอนจังหวะ server side นะครับ ต้องย้ำก่อนว่าเป็น error ฝั่ง server side เราต้องการจะให้มันเหมือนกับโชว์ layout อะไรขึ้นมาได้นะครับโชว์ layout อะไรมาแบบเหมือนเป็น default นะครับเวลา error ก็เทคนิคก็ไม่ยากครับ อย่างแรกก่อนจำลองมันเกิด error นะครับ ผมก็ทำการเพิ่มโค้ดแค่บรรทัดเดียวครับในการ force ให้มัน throw error แต่ย้ำว่าต้องเป็น error ฝั่งของ server side นะครับในเคสนี้ก็ผมเขียนโค้ดเข้าไปที่หน้า route ของ report นะครับในการบังคับนะครับให้มัน error เลยรู้สึกจะอยู่ตรงนี้นะครับโอเคป่ะดังนั้นนะครับเราสามารถทำการทำเหมือนกับกรณีพวก loading ได้ ก็โดยการสร้างไฟล์นะครับขึ้นมาแบบนี้นะครับ ชื่อว่า error ชื่อเฉพาะนะครับ แล้วก็ทำ layout ที่เราต้องการ ในกรณีเนี่ยโค้ดจริงผมก็ไปก๊อปมาจากตรง example นะครับ ใน part ที่เป็น error handling นะครับ ซึ่งการดัก error นะทำได้ 2 แบบนะครับ ก็คือการทำง่ายๆ คือสร้างเป็นไฟล์แบบนี้ทิ้งไปเลย หรือจะทำการสร้างเป็นลักษณะ HOC หรือ higher order component นะครับ ที่ชื่อว่า error boundary ก็ได้นะครับ ซึ่งจริงไส้ในของเจ้าตัว error ที่คุณเห็นเนี่ย มันก็คือ gen code เจ้าตัวเนี่ยไปคุมนะครับเจ้าตัวโค้ดที่มีอยู่เราเอง โดยทำการดักว่าถ้าเกิดมัน error หรือเข้าเคส fallback ก็ให้มันทำการไปเรียก layout ที่ต้องการนะครับ ไอ้โค้ดตรงนี้เนี่ยผมก็ก๊อปเข้ามานะครับ แล้วก็มาวางที่ตรงนี้เลย คราวนี้เราก็มาทดสอบกันดู ผมก็จะไปที่หน้า stock ซึ่งหน้า stock มันไม่ได้ error นะครับ ไปหน้า stock แป๊บนึงนะมัน compile อยู่ ไปหน้า about us ก็ไม่ error แต่ถ้าเกิดผมมาหน้าที่หน้า report ปุ๊บมันจะ error เพราะมัน render ไม่ผ่าน ตรงนี้เนี่ยเราก็ใช้คำพูดง่ายๆครับ ก็คือ something went wrong นะครับเราสามารถที่จะให้มันเขาเรียกว่าเหมือน refresh ใหม่ด้วยคำสั่งที่ชื่อว่า reset ซึ่งคำสั่ง reset เนี่ยก็จะเป็น part หนึ่งที่เขาเรียกว่ารู้สึกว่าจะเป็นคำสั่งที่มันพ่นมาให้จาก component error แล้ว เวลากดมันจะเป็นการ reload โอเคไหมครับ อันนี้จะเป็นนี่เป็น debug เวลารันจริง production ตรงนี้มันจะไม่ขึ้นนะครับคราวนี้ถ้าเกิดบอกว่าเฮ้ยมัน error เนี่ยเราแบบอยากจะให้มันแบบไปที่หน้าอื่นได้ไหมนะครับ ประมาณแบบ throw ที่หน้าอื่น แล้วก็สามารถเปลี่ยนจากไอ้ reset ตรงเนี้ยนะครับก็ให้เป็นลักษณะเช่นนะครับให้เป็น redirect ก็ได้นะครับอันนี้ก็เลือกตัวนี้นะฮะ redirect แล้วบอกว่าให้ redirect ไปที่หน้าอะไรดี เช่นไปที่ root เลยแล้วกันนะครับ คราวนี้ก็มาดูกันนะครับ refresh หนึ่งทีก่อน error กดปุ๊บมันก็จะวิ่งไปที่ root นะครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะทำการ รู้สึกว่าตรงนี้โค้ด ผมขออนุญาตดูก่อนว่ามัน compile จริงๆมันต้องได้นะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าทำไมไม่ได้ กดอีกทีนะ ทำไมไม่ผ่าน แบบนะครับ ชึบ อันนี้ ผมขออนุญาตให้มัน redirect ไปที่ stock แทนแล้วกันนะครับ ดูซิว่าได้ไหม จริงๆโค้ดตรงนี้มันน่าจะต้องสามารถ redirect ได้นะครับ ทีหนึ่งนะครับ ปุ๊บ อ๋อ ทำไมบ่ได้ ขออนุญาตอ่าน error หนึ่งนะครับ จริง คำสั่งในการ redirect มันน่าจะต้องทำได้ อ๋อ โอเค ลืมไป ที่มันไม่ได้ก็เพราะว่าไอ้โค้ดตรงนี้มันเป็นการรันฝั่งของ client side เนี่ย ซึ่ง ถ้าดิโค้ดนี้มันรันที่ฝั่ง client side แต่คำสั่งเนี่ย มันเป็นคำสั่งที่กระทำที่ฝั่ง server side นั้นถ้าเกิดคุณอยากให้มัน redirect ได้เนี่ย คุณต้องใช้ตัวช่วยนะครับ ก็ router แล้วก็ use นะครับ router ตัวนี้แทนนะครับ ที่เป็น มาจากตัว อันนี้ต้องเป็น next นะครับ อันนี้จะต้องใช้เป็น ตัวนี้แทนนะครับ use router ถ้าเกิดฝั่ง client side ต้องใช้ตัวนี้นะครับ เอาละก็อันนี้เราก็ทำการได้ละ dot push นะครับ แล้วก็ให้ไปที่ root แทน โอเค ลองอีกทีนะฮะ ปุ๊บ นะครับ ได้ละ นะผมมาที่หน้านี้ error กดปุ๊บ ไปที่ root นะครับ ก็แล้วแต่เรานะครับว่าจะ handle กันยังไง จะให้มัน reload <laughs> หรือบังคับก็ได้ คราวนี้ก็ก่อนจบคลิปนี้ไปนะครับ ก็ ผมก็จะทำการไปคอมเมนต์ตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราอยากจะ test เราก็เพียงแค่เปิดคอมเมนต์แค่นี้ ตอนนี้ ผมก็เอาคอมเมนต์ออกนะครับ มันก็จะได้ปกติเหมือนเดิม โอเคครับ สวัสดีครับ